ก็สวัสดีค่ะ วันนี้มาพามาดู Big Cleaning ครัวนะคะ แล้วก็เล่าพูดถึงครัวกัน คือตั้งใจจะถ่ายคลิปมาตั้งนานแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าด้วยสภาพครัวเป็นแบบนี้นะคะ ก็อายอยู่เหมือนกัน แต่จริงๆก็คือทำความสะอาดทุกวันแหละ มีการเช็ดโต๊ะ แล้วก็อันนี้ชั้นอันนี้ยังไม่ได้ทำ อายอ่ะผ่านไปก่อน ให้เห็นแวบๆพอยังไม่ได้ถูนะคะ อันนี้ถูเรียบร้อยแล้ว ก็คือครัวเตาถ่านเนี่ย หรือว่าครัวฟืนเนี่ย มันจะค่อนข้างที่จะดูแลยากนิดนึงนะ เพราะว่ามันเป็นควันเขม่าคราบต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีเศษขี้เถ้าออกมาเรื่อย ก็จะสกปรก แต่จริงๆพยายามเก็บกวาดทำความสะอาดอยู่เรื่อยนะ แล้วก็บางทีเข้าสวนด้วยก็อาจจะเป็นอาทิตย์นะ กว่าที่จะมา Big Cleaning จริงๆจังๆก็จะดูเลอะเทอะนิดนึง แต่จริงๆก็ยังบอกว่าสะอาดนะ อันนี้เป็นเตาที่จ้างช่างมาทำ ก็คือไปดูแบบคลิปวิดีโอทาง YouTube ของจีนมานะคะ แล้วก็อยากได้เตาแบบจีน ปรากฏว่า <laughs> ใช้ไม่ได้นะ ใช้ได้แต่เอามาวางหม้อเฉยๆ พอดีเราเวลาเราวางหม้อเนี่ย เราไม่ได้เอาอะไรมารองก้นหม้อนะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดำหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นพื้นเตา ตอนแรกมันขาวมากเลยนะ ตอนที่ทำเสร็จใหม่ๆคือดีใจมากเลย เพราะว่ามันขาวมากเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็โต๊ะเนี่ย ก็เป็นเศษวัสดุเหลือใช้นะ เป็นแบบปูน ตอนที่เราสร้างบ้านใช่ไหม มันจะมีแบบปูนเหลืออยู่ แล้วก็เนี่ยเอามาทำก็ได้เป็นโต๊ะที่ใช้สำหรับในครัวของเรานะคะ ก็จริงๆตั้งใจจะถ่ายทำมาตั้งนานแล้ว แต่ว่าค่อนข้างที่จะอายครัว เพราะว่ามันดูสกปรก ก็สู้กับใจตัวเองอยู่ พอสมควรเหมือนกันที่ว่าจะมาทำคลิป หรือว่าจะมาถ่ายทำอะไร เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยเป็นคนค้าขายนะ แล้วก็มาเศรษฐกิจมาหยุดมาได้สัก 3-4 ปีแล้วค่ะ ก็ผันมาเป็นทำไร่ปลูกผักปลูกผลไม้ทานนะคะ แล้วก็ยังใช้ชีวิตแบบเดิมอยู่ก็คือเนี่ยมีฟืน แล้วก็มีถ่าน ถ่านก็มีนะคะ อยู่ในโอ่งก็จะเผาถ่านเองด้วย อันนี้พามาดูรอบเตาที่ทำความสะอาดไปแล้วเรียบร้อย ได้แค่นี้จริงๆ ถูเรียบร้อยแล้ว อะไรเรียบร้อยแล้ว ปัดกวาดแล้วก็ได้แค่นี้นะคะ ก็อันนี้ออกแบบเองเลยก็คือใช้อิฐบล็อก1ก้อนตั้งแล้วก็เอาปูนเทนะ แล้วก็เอาเศษอิฐบล็อกแตกๆใส่เข้าไปใต้ฐาน แล้วก็ราดด้วยปูนซีเมนต์ เค้าทราย อันนี้เป็นคนออกแบบเอง แล้วก็ทำเองเลยค่ะ แล้วก็เป็นคนเค้าเองด้วย คือส่วนตัวนะ ทำงานปูนเล็กๆน้อยๆอันนี้ได้ แล้วก็ทำงานไม้ตอกตะปูเล็กๆน้อยๆได้ แต่ทำไปตอนหลังๆนี่ก็ไม่เล็กไม่น้อยแล้วเหมือนกัน เพราะว่าทำไปเยอะ อันนี้กระทะของเราก็เพิ่งขัดเขม่าออกนะ วิธีขัดเขม่าก้นกระทะ เอาละอองออกเล็กน้อยก็จะเป็นกาบมะพร้าวใช่ไหม วัฒนธรรม เรียกแบบเรียกเวอร์ไปวัฒนธรรม เรียกว่าวิถีของชาวบ้านเรานะ ชนบทก็จะใช้ กาบมะพร้าวนะคะ ถูเอาก้นกระทะออกล้างด้วยน้ำสะอาด ปกติเลยตอนเด็กๆนะ จะหุงข้าวตั้งแต่ตอนป.2 ป.3 เลยนะก็ เนี่ยจะเป็นเตาถ่านเตาฟืน feel นี้เลยอะแล้วเวลาไปโรงเรียนก็คือแบบหัวฟูแล้วก็เป็นเขม่าเขม่าติดไปเลย เนี่ยนะคะ ยุคนี้นะคะก็ ตั้งใจจะทำมาตั้งนานแล้วเพราะว่าทำสวนด้วยปลูกผักทานเองแล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้เห็นชีวิตประจำวันน่ะนะเพราะว่าไม่ค่อยได้มีใครได้ใช้ชีวิตอย่างนี้กันแล้วเหลือน้อยลงแล้วเต็มทีแต่เราก็ยังใช้อยู่ก็คิดว่าในอนาคตแก่ตัวก็ยังถ้ายังไหวก็ยังติดเตาถ่านติดเตาฟืนอย่างนี้อยู่นะอันนี้เป็นหน้าต่างนะคะเปิดปิดได้ ได้ด้านหน้ามีรองน้ำไว้สำหรับเวลาแบบรดน้ำต้นไม้ จริงๆครัวเนี่ยปกติเมื่อก่อนนี้ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้นะหมาน้อยจะไม่ได้เข้ามานอนเลยทีเนี้ย เป็นตัวที่พิเศษที่ได้เข้ามานอนเพราะว่า พอโดนแม่ทิ้งไปตั้งแต่เด็ก แล้วก็ คือแม่ก็อยู่กับมันนั่นแหละแต่ว่าแม่ไม่เลี้ยงมันแม่ติดผู้ชายใช่ไหมหนูใช่ไหม แม่หนูติดผู้ชายใช่ไหมสีนวลไม่ค่อยดูแลหนู ก็เลยกลายเป็นว่าติดเจ้าของเข้ามาในครัวเพราะปกติในครัวจะไม่ค่อยมีหมาเข้ามานะคะเพราะว่ารู้แหละว่ามันสกปรกแต่พักหลังก็คือว่ามันตามมาตั้งแต่เด็กๆอะนะมันก็เลยกลายมาเป็นหมาที่อยู่ในครัวอย่างนี้ ตรงนี้ที่จริงทุบออกนะจะเป็นสองขยัก ฟิลก็จะได้ประมาณนี้คราวนี้ก็ ครัว Phonsawan ก็ลาไปก่อนนะคะแค่นี้เดี๋ยววันหลังเรามาเล่าเรื่องสนุกๆกันอีกเนอะ สวัสดีค่ะทุกคน